ก็สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Character Profile ในที่สุดก็แก้ไขข้อมูลจนครบแล้วสำหรับสาวน้อยผู้นี้สปอนเซอร์คนหนึ่งของเราคุณเซอาโต๊ะข้างๆพูด200โลใส่จนหัวใจจะวายตาย ชื่อเต็มๆของเธอผู้นี้ก็คือ Yurizono Seia เป็นหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่ของสภาน้ำชาและผู้นำอันชอบธรรมของกลุ่มแซงตุส น้องเซอาเป็นเด็กที่มีรูปร่างเล็กความสูงของน้องก็คือ149เซนติเมตรแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเจ้าตัวก็อายุ17ปีแล้วซึ่งเท่าๆกับเพื่อนๆของเธอนั่นแหละ ในส่วนวันเกิดของเธอนั้นก็คือวันที่29กันยายนผู้ที่ให้เสียงพากย์เธอก็คือคุณทเนสกิอาซึมิหรือคนพากย์น้องอาเนียและฟรีเลนถ้าพูดถึงเซอาแล้วเธอเป็นสาวน้อยร่างเล็กที่มีบุคลิกที่จริงจังเข้มงวดมักจะพูดด้วยคำพูดเชิงปรัชญาหรือบางทีก็กลายเป็นขวานผ่าซากแทนซึ่งนั่นเป็นเจ้าตัวในครั้งอดีตน้องเซอาในยุคปัจจุบันเธอได้รับบทเรียนจากนิสัยที่ไม่ค่อยรักษาน้ำใจรวมถึงชอบทำอะไรอ้อมค้อมในอดีตโดยความรู้สึกในเวลานี้ก็คือ เวลาที่นึกถึงคนที่ชอบทำอะไรอ้อมค้อมจนน่ารำคาญถ้าตัวฉันลองส่องกระจกดูฉันก็จะเห็นใบหน้าของคนคนนั้นอย่างชัดเจนเพราะงั้นเธอจึงอยากปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะไม่ทำผิดแบบเดิมซ้ำสองและเพื่อพิสูจน์ว่าน้องนั้นสามารถยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งของตัวเองโดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครมาเป็นห่วง ในปัจจุบันนั้นเจ้าตัวมีความอยากรู้อยากเห็นมากกว่าเดิมก็ไม่รู้ว่าเพราะโดนดอกอยู่ในห้องมากเกินไปหรือกินยามาจนดีดกันแน่ ซึ่งในส่วนทักษะต่างๆของน้องเซอาเป็นสาวน้อยที่มีความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นความคิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นผู้ที่มีความเป็นผู้ใหญ่เพราะงั้นเธอเลยเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีกระนั้นเจ้าตัวก็ยังมีความดื้อเล็กๆแบบเด็กๆแฝงอยู่เช่นกันและโดยส่วนใหญ่นั้นมันก็จะต้องเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับตัวเธอ หน้าที่การงานของเจ้าตัวนั้นก็จะไม่ได้เน้นงานเอกสารแบบดุดันเช่นเดียวกับนายสะงานที่เธอชำนาญจะเป็นงานให้คำปรึกษานอกจากนั้นก็ยังเป็นตัวแทนของสภาน้ำชาเพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวไม่ได้ทำเพราะว่านอนป่วยอยู่ในห้องนั่นเองซึ่งในตอนนี้เจ้าตัวก็อยู่ในห้องบ่อยเหมือนเดิมซึ่งจากปากคำของเจ้าตัวแล้วเจ้าตัวก็ไม่ได้ป่วยอะไรเพียงแค่ในบางครั้งเธอรู้สึกว่าติดนิสัยตอนป่วยก็เลยชอบเผลอหลับในห้องโดยไม่รู้ตัวในส่วนสุขภาพนั้นการทำงานใดๆที่มันไม่หักโหมมันก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรซึ่งก็ไม่แน่อาจจะเพราะอิทธิฤทธิ์ยาของชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ก็ได้ที่ทำให้น้องเซอาแข็งแรงได้เช่นนี้แม้กระนั้นคุณหมอขาประจำก็ยังมีการคอมเมนต์ว่า คุณเซอายังไม่แข็งแรงดีนะคะงั้นพักผ่อนเยอะๆล่ะ และสิ่งที่หลายๆคนอยากจะถามก็คือไม่แข็งแรงแบบใดว่าแต่คุณหมอเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานเนี่ยมาพูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับตัวเธอบ้างข้อแรก reference ของเจ้าตัวก็จะเหมือนเพื่อนๆอีก2คนก็คือมีการอ้างอิงมาจากอัครเทวทูตโดยน้องเซอานั้นเป็นตัวแทนของเทวทูตแห่งการนำสารกาเบรียลที่มักจะมาบอกเหตุในความฝันข้อที่2นักพากย์ของน้องเซอาก็คือผู้ที่ให้เสียงพากย์น้องอาเนียเพราะงั้นก็เลยมีคนวาด fan art ของน้องที่ใส่ชุดอาเนียและนางยิสะที่ใส่ชุดแม่ยอ ซึ่งเรื่องนี้ผู้พัฒนาออกมาบอกเลยว่าอ้าวมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเฉยๆไม่ได้ล็อกมงแต่อย่างใดข้อที่3เซอานั้นตกเป็นมีมไร้เสียงโดยมักจะมีอีโมจิปิดเสียงในมีมของเธอและในอีเวนต์โค้ดบ็อกก็ยังมีการเอามาล้อซ้ำโดยหากเราเอาน้องไปกดเล่นที่ไมค์แล้วน้องจะตะโกนแต่ว่ามันไม่มีเสียงซึ่งในปัจจุบันมีผู้ที่รับช่วงต่อมีมไร้เสียงไปแล้วชื่อของทายาทคนนั้นก็คือเอริกาตังข้อที่ 4 นักเรียนคนแรกที่ทำให้เจ้าตัวกลัวจับขั้วหัวใจนั้นก็คือโอโตฮานะซึมิเระจอมนรกแห่งโรงเรียนวิทย์มิลเลนเนียมนั่นเองข้อที่ 5 นกที่มักจะอยู่บนหัวและมือของน้องเซอานะเป็นนกสายพันธุ์ชิมะเอนากะเป็นนกเล็กชนิดหนึ่งที่พบได้ในประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะยิ่งบริเวณเกาะฮอกไกโดหลายคนรู้จักกันในชื่อของภูตหิมะและนกที่อยู่กับเจ้าตัวอาจจะไม่ใช่ตัวเดิมเสมอไป ข้อที่ 6 เซอาบอกกับตัวเองเสมอว่าแม้ว่าจะพยายามแล้วแต่ความคุ้นเคยของเธอนั้นการพูดความจริงอย่างตรงไปตรงมามันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเธอและตัวเธอก็ยอมรับด้วยว่าตัวเธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรอ้อมค้อมจนน่ารำคาญสิ่งเดียวที่จะแสดงความจริงใจและตรงไปตรงมาของเจ้าตัวก็เลยมีเพียงแค่บทเพลงที่จะร้องในยามที่สบายใจเท่านั้น ข้อที่ 7 เซอาเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่มีเพลงประจำตัวโดยเพลงประจำตัวของเธอนั้นมีชื่อว่า Breaking Silence หรือแปลว่าทำลายความเงียบนะใช่ชื่อนี้แม่งโคตรปั่นเลย มาในส่วนอาวุธประจำตัวของเซอาอาวุธประจำตัวของเซอาก็คือปืนพก Webley and Scott Mark 1 เป็นปืนพกของบริษัท Webley and Scott ประเทศอังกฤษซึ่งส่วนใหญ่จะเรียกว่าบริษัท Webley ซะมากกว่า ในด้านสุขภาพเจ้าตัวยังถูกหมอของทรินิตี้ชี้ว่าอ้ามคุณเซอานั้นยังไม่แข็งแรงค่ะเพราะงั้นก็อย่าให้ทำงานหนักล่ะซึ่งถ้าเราดูดีๆแล้วเจ้าตัวแข็งแรงกว่าเด็กมิลเลนเนียมซะด้วยซ้ำไป นี่คือคุณหมอถ้าคุณหมอไปเห็นเด็กมิลเลนเนียมเชื่อได้เลยว่าคุณหมอคงอยากจะเอารถ10ล้อไปขนเข้าโรงพยาบาลเลยล่ะซึ่งไม่แน่หมอที่ตรวจสุขภาพของเธอนั้นอาจจะมีชื่อว่าอาโอโมริมิเนะก็ได้ดังนั้นเซอาจึงจัดว่าเป็นเด็กที่มีสุขภาพร่างกายแบบปานกลางซึ่งก็น่าจะต่ำในสายตาของเด็กทรินิตี้นะแต่ความสามารถของเธอนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพละกำลังดังนั้นก็ไม่แปลกที่เธอนั้นจะไม่ได้มีความแข็งแรงตามเกณฑ์มาตรฐานของเด็กโรงเรียนกอลิโรงเรียนสามัญทรินิตี้ ความสามารถในอดีตนั้นของเธอเนี่ยก็คือการทำนายผ่านความฝันซึ่งตอนนี้มันหายไปถาวรแล้วอย่างไรก็ตามเธอได้ความสามารถอื่นมาทดแทนในส่วนนี้ซึ่งก็คือลางสังหรณ์หรือที่เธอเรียกว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอดนั่นแหละนะโดยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเซอานั้นมันจะทำให้เธอรู้ว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นซึ่งต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือซวยและต้องเกิดขึ้นกับตัวเธอเองด้วยและถึงแม้ว่าจะมีการ downgrade มาแต่ความสามารถเนี้ยมันกลับดีกว่าในบางส่วนโดยเฉพาะเรื่องไอ้ความสามารถเนี้ยมันไม่ทำลายสุขภาพของตัวเธอเองอีกอย่างไอ้ความสามารถเนี้ยมันมีเวลาแน่ชัดระบุอยู่ก็คือหลังจากที่เกิดความรู้สึกเปรี้ยปุ๊บก็รู้ได้เลยว่าอีกแป๊บนึงอ่ะมันต้องเกิดเรื่องหายนะขึ้นส่วนไอ้ความสามารถเนี้ยคุณน้องได้แต่ใดมานั้นอาจจะมาจากความซวยที่น้องคุกคีอยู่บ่อยๆก็เป็นได้ ซึ่งในส่วนความสามารถอื่นๆของน้องเซอานั้นก็คือการซ่อนตัว ซึ่งก็จัดว่าเป็นการซ่อนตัวที่ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังสู้พวกตัวท็อปด้านซ่อนตัวไม่ได้นะ ในส่วนความสัมพันธ์กับคนต่างๆ เจ้าตัวเนี่ยจะมีความคล้ายกับริโอตรงส่วนที่มีเพื่อนน้อย และพูดคุยทำความเข้าใจยากซะมากกว่า คนที่เข้าใจและอยู่ร่วมกับเธอบ่อยๆมันจึงมีแค่สมาชิกระดับสูงของสภาน้ำชาอย่างมิกะหรือนางอิสะ โดยรวมแล้วถึงจะมีการพูดคุยบ่อย แต่หลายครั้งก็กลับเป็นปัญหา โดยบางคนอาจจะคิดว่าเธอมีปัญหากับมิกะอีกครั้งใช่ไหมคำตอบก็คือ no ไม่ใช่ เพราะแท้จริงแล้วเจ้าตัวมีปัญหากับนางอิสะที่นางนั้นไม่ยอมให้เซอาทำอะไรเลย มันสร้างความอึดอัดให้กับเด็กวัยต่อต้าน ที่ก็อยากจะบอกว่าตูโตแล้วตูทำงานได้ และคุณแม่ที่เป็นห่วงไปซะทุกอย่างประมาณว่า คุณเซอาน่ะยังเด็กอยู่เลย ส่วนที่ซวยที่สุดนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นมิกะที่ตอนนี้กลายเป็นตำบลกระสุนตกแห่งสภาน้ำชา พอทะเลาะกันได้ที่ก็จะหันมาถามมิกะ มิกะเห็นด้วยกับฉันไหม แต่ไม่ทันพูดอะไรนางก็มักจะโดนน้องเซอาหันกลับมาถามว่านี่มิกะเธออยู่ฝ่ายนู้นหรอกเหรอ มิกะคงอยากจะบอกว่าตูยังไม่ทันพูดหรือตกลงอะไรกันทั้งนั้นแหละ เลิกเอาตูไปแทงเถอะค่ะเรียกได้ว่าหลังจากบทสนธิสัญญาเอเดนนั้น เจ้าตัวนั้นต้องเจอกับวิบากกรรมเกินคาด และอย่าลืมนะ มี2คนเท่านั้นที่ยังคงเป็นโค้ชอยู่ แต่ของเธอเนี่ยเป็นแค่รักษาการ ซึ่งบางครั้งเราก็อดคิดไม่ได้นะ ว่าเวรกรรมบางครั้งอ่ะมันอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนก็เป็นได้ หากจะพูดถึง Yurizono Seia เจ้าตัวก็คือ1ใน3สมาชิกอันทรงเกียรติของสภาน้ำชา โดยถ้าระบุให้ชัดไปกว่านั้นก็คือ เจ้าตัวก็คือ1ใน3ประธานนักเรียนของโรงเรียนสามัญทรินิตี้ เดิมทีแล้วน้องเซอาเป็นคนที่มักจะยึดทุกอย่างตามความเป็นจริง เอาเหตุผลเป็นที่ตั้ง เลือกพูดในสิ่งที่อยากพูด เพราะงั้นมันเลยเกิดปัญหาระหองระแหงกับเพื่อนในกลุ่มอยู่บ่อย โดยเฉพาะมิกะ ถ้าให้พูดถึงเรื่องนี้นั้นสำหรับเธอแล้วมันคืออดีตที่น่าละอายอย่างยิ่ง ทั้งๆที่ควรจะพูดให้ชัดเจนกว่านี้ แต่ก็ไม่ทำ แบ่งแยกความสำคัญก็ไม่เป็น และนั่นก็ทำให้ส่วนลึกในใจของเธอบอกว่า ตัวเธอนั้นจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองสักที และนี่ก็คือเหตุผลที่เธอยอมไม่ได้ หากมีใครมาขัดขวางการเปลี่ยนแปลงตัวเองตามที่เธอตั้งใจ และก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้าตัวทะเลาะกับทางฮิสะที่ไม่ยอมให้คุณเซอาไปเป็นตัวแทนของสภาน้ำชาด้วย เหตุการณ์ป่วนๆจากกลุ่มคนที่สร้างความวุ่นวายนั้นนำทางให้เธอมาได้พบกับซึคาสกิริโอประธานนักเรียนของมิลเลนเนียมที่สำคัญทั้งสองคนต่างมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อ ความผิดพลาดในอดีตความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองสิ่งที่พวกเธอต้องการนั้นก็คือใครสักคนที่ยอมรับเจ้าตัวจากใจจริงที่ไม่ได้มาจากตำแหน่งที่สูงส่ง หรือความสามารถที่เลิศเลอลงท้ายแล้วเจ้าตัวก็ได้รับบทเรียนที่ดีอยู่หลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือการทำแค่ให้มันพอดี ไม่มาก ไม่น้อย และต้องยอมรับมันให้ได้ ไม่ใช่แค่หาข้ออ้างเพื่อสนับสนุนแนวคิดของตัวเองเพียงคนเดียว ท้ายสุดนั้นสาวน้อยที่มีชื่อว่า Yurizono Seia นั้น อาจยังคงมองคนที่เป็นคนเถรตรงว่าพวกเธอนั้นยังคงเป็นเด็กอยู่ก็ได้ แต่นั่นก็ไม่เห็นเป็นไร เพราะคนแบบนี้เนี่ยมันไม่น่ารำคาญเท่าไอ้พวกที่อ้อมค้อมสร้างความหงุดหงิดน่ารำคาญใจให้กับเธอ ซึ่งเธอก็เห็นคนประเภทนี้อยู่ทุกเช้า และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเด็กหัวรั้นที่มีชื่อว่า Yurizono Seia ในอดีตนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ตัว Character Profile ฉบับแก้ไขก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกด Subscribe ไปด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ